ถ้าให้นึกถึงแบรนด์ Kohler ก็คือนึกถึงเรื่องคุณภาพมาก่อนเลยอะค่ะ จากนั้นก็คือดีไซน์ที่สวยงาม พอได้โจทย์ก๊อกคริสตัลตัวนี้มาก็รู้สึกว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายอะค่ะก๊อกเนี่ยดูคลาสสิกมีความเป็น traditional แบบ antique นิดๆอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันคือความอิสระอะค่ะ ชอบในเรื่องของเส้นสายความคมของชิ้นงาน ไม่อยากจะทำให้เขาไปอยู่ในบริบทที่เป็นรูปแบบเดียวกับของเขา โจทย์ของห้องน้ำส่วนตัวเนี่ยเราอยากให้ space เนี่ยมีความ elegance ก็เลยถอดเส้นสายเหล่านั้นออกมา เลือกผิวสัมผัสของวัสดุที่มาจากธรรมชาติหลาย ๆ texture เข้ามาอยู่ด้วยกัน เอาความ modern ผสมผสานเข้าไป และเพื่อที่จะได้ส่งเสริมให้ตัวก๊อกเขาอะโดดเด่นขึ้นมาด้วยค่ะ
จริงๆถ้าพูดถึง Kohler คิดถึงคำว่า timeless ครับ เพราะว่ามันเป็นงานดีไซน์ที่มันไม่มี ข้อจำกัดเรื่องของเวลาแล้วก็ยุคสมัย คือตอนแรกที่ได้เห็นก๊อก compost นะครับของ Kohler ก็รู้สึกว่ามันสวยครับ มันเป็นเรื่องของเส้นสาย element ในการออกแบบก๊อกตัวนี้มันมีแค่เส้น กับวงกลมเอง คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความเรียบง่าย ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากทำห้องน้ำธรรมดาที่ไม่ธรรมดานี่แหละทำให้มัน simple but not ordinary อะแค่นั้นเอง จากที่ได้ inspiration มาจากตัวก๊อก
ผมรู้สึกว่าคำว่า imagination นะคือมันไม่ควรมีกรอบอยู่แล้ว และยิ่งเราได้keyword คำว่า unbox มาอีกก็คือ เหมือนย้ำเข้าไปอีกว่าไม่ควรหาคำจำกัดความของคำว่าจินตนาการ จริงๆ ชอบโจทย์ที่ว่าให้คิดงานออกมาจากก๊อกน้ำหนึ่งอันแทนที่จะคิดจากโจทย์ที่แบบมีชัดเจนนะนี่คือไม่มีโจทย์ชัดเจนแต่โจทย์กลายเป็น object หนึ่งชิ้นก๊อกน้ำรุ่นเอวิดตัวนี้ ตอนแรกเห็นรู้สึกว่าไม่มีอะไร แต่พอได้ไปรื้อๆดูดีไซน์ว่าทำไมองศาเขาเป็นแบบนี้ รู้จักที่มาที่ไปของเขารู้เลยว่าอันนี้มันเป็น original อันหนึ่ง เราชอบองศาเวลาตอนเปิดก๊อก คือตัวจบของเขามันสามารถทำได้2 curve อะไรเงี้ยเราว่าเอ๊ะสิ่งอะไรที่มัน create สิ่งนี้ขึ้นมา เราก็เลยย้อนไปถึงการแตกกิ่งของต้นไม้ ผมกับทีมงานนะฮะก็ create ให้แบบเป็นห้องน้ำที่ไม่มีผนังเลย object ทุกอย่างอยู่ในห้องน้ำคือเกิดจากการแตกออกมาจากฝ้าแตกออกมาจากพื้น ก้านต่างๆ ที่เกิดขึ้นจะเลียนแบบมาจากธรรมชาติทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปใน space แบบนี้ฮะคือจะไม่มีกำแพงอะไรแบบ ล็อกจินตนาการเราเลยก็เหมือน unbox imagination เนี่ย
พบจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัดกับ Kohler Unboxed Imagination.